สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้อิ่มสุข Family ก็พามาอยู่กับ ถังหมักนะครับ ที่ผมใช้ รดภายในสวนผักสวนครัว หรือว่าสวนหลังบ้านของผมนี่นะครับ ใช้มีประโยชน์ดีนะครับ ปุ๋ยหมัก นี้ ภายในเดือนนะครับ ก็มี พริกออก นะครับ เยอะแยะเลยนะครับเอาไปรดพริกรด พวกผักสวนครัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ในนี้จะเป็นปุ๋ยที่ผมหมักเอาไว้นะครับ กับพวกผลไม้อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกน้องหนอนบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับวันนี้เป็นหนอนดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวจะช่วยย่อยนะครับ ส่วนประกอบในนี้ส่วนมากก็จะมี ขั้นต้นนะครับ ก็จะเป็นนมเปรี้ยวนะครับนมเปรี้ยวต่างๆนะครับ แล้วก็น้ำตาลจะเป็นน้ำตาลทรายแดง หรือว่ากากน้ำตาลก็ได้นะครับ แล้วก็ลูกแป้งข้าวหมากนะครับ เป็นส่วนผสมแล้วก็น้ำนะครับ เราก็ใส่เพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็พออะไรเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ EM เข้ามาด้วยนะครับ ทีนี้ เป็นพวกผักสวนครัวผลไม้ที่อยู่ใช้นะครับที่เราใช้เหลือกินเหลือใช้นะครับเราก็เอามาหมักเป็นปุ๋ยนะครับตัวนี้จะใช้ดีมากนะครับ วิธีการใช้นะครับ เรามาชมกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องคนหน่อยนะครับ วิธีการใช้นะครับอันนี้ปุ๋ยหมัก อันนี้หมักไม่มีกลิ่นนะครับ ถ้าเราหมักถูกต้องนะครับ หมักถูกต้องหมักถูกหลัก พวกนี้จะไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้ที่เราใช้ที่เราไม่ได้ที่เหลือๆแล้วก็มาใส่ในนี้ได้เลยนะครับ แล้วใช้นิดเดียวนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ ถ้าจะให้เข้มข้น ก็2ช้อนโต๊ะนะครับ2ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ แค่นี้เอง นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวเราไปทำการลดกันนะครับ ไปเลย นี่นะครับ เรามาลดต้นพริกได้เลยนะครับ ลดพริก ลดได้หมดเลยนะครับมันช่วยเร่งดอกนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ อาทิตย์หนึ่งลดสักครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าเดือนหนึ่งลด สัก 2-3 ครั้งก็ได้นะครับเห็นไหมฮะพริกเราจะออกดกมากเลยนะครับ ออกดกเต็มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกนะครับ นะครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยฮะพริกจะเยอะมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ออกเยอะมากเลยลดไปได้เลยครับ ช่วยเร่งนะครับ ลดได้หมดเลยนะครับ นี่ฮะจะช่วยให้พริกเรา ออกได้เยอะขึ้นนะครับ เมื่อกี้ตรงนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับนี่ก็มาอีกต้นหนึ่งนะฮะเห็นไหมฮะ พริกอิ่มสุกก็ออกเยอะนะครับของอิ่มสุกนะครับ ออกเยอะแยะเลยนะครับ เราก็ ลดไปเลย จะลดมะนาวลด ผักสวนครัวอะไรได้หมดเลยนะครับ อิ่มสุข Family ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับพริกสวยๆพริกงามๆเนี่ยนะครับเราเอา ปุ๋ยหมักชีวภาพของเราเนี่ย ลดได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับอิ่มสุข Family ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ